สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ มื้อนี้เพ็ญกะสิพามาดองมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เป็นการดองกับเหล้าครั้งแรกของเพ็ญเลยเนาะจ้ะ เพ็ญก็เคยแต่ดองกับน้ำเกลือเนาะค่ะ เคยแช่อิ่มเนาะค่ะ มื้อนี้กะมันเป็นช่วงของมะม่วงหาวมะนาวโห่กำลังออกหลายเนาะค่ะ เพ็ญก็สิเอามาดองกับเหล้าเนาะค่ะ ค่ะ ใช้เวลาการดองนี่เป็นเวลาประมาณ6 ถึง 7 เดือนเนาะค่ะ หรือว่าปีหนึ่งก็ได้เด้อค่ะ เขาสิบ่เสียค่ะ วัตถุดิบของเฮามีหยังแน่ค่ะ ก็มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เพ็ญสิใส่เป็นออกหน่วยแบบนี้เด้อค่ะ ให้มันมีสีเขียวสีแดงติดเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำตาลกรวดค่ะ น้ำตาลกรวดก็สิเป็นเม็ดใสๆใหญ่ๆแบบนี้ล่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือเหล้าเนาะค่ะ เพ็ญก็จะเอามาดองเนาะจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขวดแก้วเนาะค่ะ การที่ดองเฮาต้องเอาขวดแก้วเนี่ยไปล้างน้ำ ไปล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาลวกน้ำร้อนก่อนเด้อค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อราเนาะจ้า เพ็ญก็สิใส่น้ำตาลกรวดลงไปค่ะ เพ็ญสิเอาน้ำตาลกรวดลงไปก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นก็สิใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเฮาลงไปค่ะ อันนี้มันติดลูกสีดำมานำค่ะ เดี๋ยวเพ็ญจะเอาลูกสีดำๆเนาะค่ะ ลูกสีดำเขาสุกแล้วเนาะค่ะ อันนี้เพ็ญสิเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ ค่ะ เพ็ญสิใส่ได้ประมาณส่ำนี้เนาะค่ะ กะสิบ่ใส่ให้มันเต็มขวดโหลเนาะค่ะ กะสิเอาน้ำตาลขึ้นข้างบนอีกรอบนึงเนาะค่ะ เอาน้ำตาลกรวดโรยอีกครั้งนึง ค่ะ เพ็ญก็จะเอาน้ำตาลโรยๆตรงนี้อีกค่ะ จากนั้นเพ็ญก็สิเทเหล้าลงไปให้ท่วมหน่วยมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเฮาเลยค่ะ ค่ะ เพ็ญสิใช้เวลาการหมักดอง 6 เดือนขึ้นไปเนาะค่ะ เดี๋ยวพอได้ 6 เดือนแล้ว เดี๋ยวค่อยมาซิมกันเนาะจ้า ว่ารสชาติของเขาสิเป็นจั่งใดค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพ็ญแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ